สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบรดน้ำต้นไม้โซล่าเซลล์ตัวจบแบบที่คุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มอีกเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนนะครับว่าในชุดนี้มีอุปกรณ์อะไรไปให้บ้างนะครับที่เรียกว่าจบๆเนี่ยอันแรกนะครับแน่นอนนะครับก็เป็นขาตั้งนะครับแข็งแรงมากผมลองทดสอบในวันที่มีลมแรงๆแล้วนะครับตั้งอยู่เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยต้านทานแรงลมได้ในระดับหนึ่งนะถ้าแรงจริงๆก็อาจจะไม่ไหวนะแต่ว่าโอเคถ้าระดับทั่วๆไปผมลองแล้วไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่อมาก็คือ แผงโซล่าเซลล์นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพร้อมกับ ขาตั้งของมันอย่างนี้นะเดี๋ยวจะประกอบยังไงเดี๋ยวผมประกอบให้คุณผู้ชมดูอีกทีนึงแผงตัวนี้เนี่ยผมทำการติดตั้ง สายไฟไว้ให้แล้วนะครับ สายไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบขั้วต่อนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยธรรมดาแล้วเขาก็จะไม่ได้ต่อไว้ให้นะครับก็จะเป็นสายไฟเปลือยๆมาเพราะฉะนั้นผมต่ออย่างนี้ไปให้แล้วรับรองว่าจบๆต่อมานะครับจะอยู่ในตู้นี้อันแรกก็จะเป็นสาย PE นะครับตัวนี้เป็นสายท่อน้ำนะผมเอาไปให้ทั้งหมด25เมตรนะครับคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยผมจัดเซตเป็น20หัวพ่นนะครับแต่สายให้ไป25เมตรอันนี้คือเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อใช้ในการจัดวางตำแหน่งอะไรต่างๆนานาคุณผู้ชมก็เอาไปบริหารดูนะครับหัวพ่นก็จะจัดไปทั้งหมด20หัวเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหัวพ่นแบบนี้นะครับ จำนวน20หัวนะครับ อันนี้เป็นหัวพ่นเบอร์4นะครับเวลาใช้งานก็จะพ่นออกมาเป็นละอองหมอก ขนาดเล็กแต่ว่าไม่ได้เล็กจนสุดๆนะครับอันนี้จะเหมาะกับการรดน้ำต้นไม้มากกว่าที่จะลดอุณหภูมินะครับเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่เวลาถอดก็กดแป้นตรงนี้ไว้ถอดออกนี่ได้ง่ายๆนะครับเวลาเราจะล้างจะทำความสะอาดอะไรทำได้นะครับซึ่งผมก็จะประกอบไปให้อยู่แล้วแหละนะคุณผู้ชมมีหน้าที่เอาไปเสียบไปเฉยๆแล้วก็ในการประกอบนะครับสุดท้ายมันจะต้องมีปลายสายสมมติหัวเนี้ยเป็นหัวสุดท้ายแล้วที่คุณผู้ชมจะต่อนะครับสมมติน้ำมาทางนี้ มันก็จะรั่วออกไปทางนี้เนาะเพราะงั้นต้องมีจุกอุดนะครับเป็นหัวสุดท้ายเราก็จะเสียบเจ้าจุกอุดนี้เข้าไป แค่นี้น้ำก็จะไม่รั่วไม่ไหลแล้วนะครับต่อมา อุปกรณ์ข้างในมีอะไรอีก บล็อกครับ อันนี้เป็นบล็อกขันน็อตนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ ไม่ได้มีอยู่ในบ้านทุกบ้านนะครับเตรียมไปให้เลยดีกว่า จะได้ถูกขนาดไม่ต้องไปซื้อผิดซื้อถูกนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นคัตเตอร์ตัดสายนะครับ เวลาใช้งานนะคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นอย่างนี้ มันจะอ้าได้อย่างนี้นะครับ เวลาปิดเวลาเก็บอย่างนี้เก็บ นะครับ เวลาจะใช้เปิดออกอย่างนี้ แล้วก็ เวลาจะตัดสายคุณผู้ชมก็วางสายไว้อย่างเงี้ย แล้วกดลงมานะครับ มันก็จะตัดได้ง่ายเลย ต่อมานะครับเป็นกรองนะครับ เราต้องต่อกรองก่อนเข้าระบบปั๊มนะครับ เพราะว่าสิ่งสกปรกทั้งหลายที่เวลามันไหลมาตามน้ำออกมาจากระบบประปาบ้างอะไรบ้าง มันจะถูกตัวนี้กรองไว้ก่อนนะครับ จะทำให้หัวเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ตันได้ยากขึ้นนะครับ กรองนี้เป็นกรองละเอียดเลยนะ แล้วก็แน่นอนนะก่อนจะเข้ากรองก็ต้องมีหัวที่รับน้ำนะครับ หัวที่รับน้ำตรงนี้เป็นหัวแบบ universal นะครับคุณผู้ชม อันนี้สมมติเป็นหัวก๊อกนะ ก็จะต่อเข้าไปอย่างนี้ ทีนี้หัวก๊อกมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ สมมุติว่านิ้วมือผมเนี่ยเป็นหัวก๊อกนะ ใส่ไปเนี่ยคือใส่ไม่เข้าเนาะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถอดออกได้ก่อน นี่มันถอดได้นะครับ ถอดได้จนพอดีกับก๊อกที่เรามีเนี่ยถือว่าพอดีละ ก็จะใช้เบอร์นี้เลย แต่ถ้ามันยังไม่พออีกหัวใหญ่อีก ถอดออกได้อีกนะครับ มันสามารถยัดได้ใหญ่เลยละคราวนี้ก็จะใช้กับก๊อกได้หลายขนาดจริงๆ เวลาต่อก๊อกเสร็จ ก็ต้องมาต่อเข้ากับ หัวก่อนที่สายมันจะเข้านะ หัวตรงนี้เราไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวอะไรนะครับ มันยุ่งยากอย่างนั้นนะฮะ ตรงนี้มีซีลด้านในนะครับ เวลาเราขันเข้าไปเนี่ยก็ขันเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยขันให้สุดแค่นี้ไม่รั่วแล้วนะครับ ใช้ง่ายครับสะดวกมาก ตัวนี้ตัวจบจริงๆ นอกจากนั้นนะครับก็จะมี ตรงนี้เป็น cable tie นะครับ ความยาวประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ใช้รัดเจ้าหัวพ่นเนี่ยให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ผมให้ไป 25 เส้นนะครับ หัวมี 20 หัว แต่ผมให้ไป 25 เส้น เผื่อคุณผู้ชมจะไปบริหารจัดการ จะต้องไปรัดจุดอื่นอะไรยังไงเนี่ยก็ว่ากันไป สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นพวกน็อตเล็กน้อยต่างๆนะครับ มีประแจด้วยนะ ประแจนี่เอาไว้ใช้ในตอนที่เราจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับเสานะครับ ก็อาจจะมีน็อตยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ชุดอย่างนี้นะครับ เป็นน็อตตัวผู้ตัวเมียพร้อมแหวนรองเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหางปลาที่ใช้จับแผงโซลาร์เซลล์อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีไว้ให้ในชุดเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มอะไรอีกแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตู้กันบ้างนะครับ ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งผมติดตั้งไว้อย่างแน่นหนานะครับ ตัวมันเองเนี่ยขยับไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ผมล็อกไว้ในทุกด้านแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะดิ้นหรือมันจะหล่นนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ แล้วก็มีตัวปั๊มนะครับ แล้วก็มีตัววาล์วควบคุมการไหลของน้ำนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวที่จะจัดการพลังงานทั้งการรับไฟจากโซล่าเซลล์การนำมาชาร์จ รวมถึงการปล่อยไฟไปให้ ระบบปั๊มนะครับ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้มันเป็น timer อย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็น timer แบบ Wi-Fi นะครับคุณผู้ชม สาเหตุที่ผมใช้ตัวนี้เนี่ยโดยที่ไม่ใช้ timer แบบเก่านะครับไอ้ timer แบบเก่าตรงนี้นะครับมันก็ใช้ง่ายครับใช้ดีตัวแรกตัวที่ผมทำใช้เนี่ยผมก็ใช้อย่างนี้แต่มันเองมีจุดอ่อนนะคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมใช้ไปตัวมันเองมีถ่านคุณผู้ชมเห็นไหมไฟเนี่ย เห็นไหมมันมีตัวเลขอยู่ ซึ่งมันเองมันมีแบตเตอรี่ภายในนะครับ และแบตเตอรี่ตรงนี้มันมีวันหมดด้วย ซึ่งเวลาหมดอ่ะ การเปลี่ยนมันเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายุ่งยากมากนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ เป็นสวิตช์แบบนี้ ข้อดีนะครับก็คือไม่ต้องเปลี่ยนถ่านเขาใช้ไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่อย่างนี้ได้เลยต่อให้แบตหมดอะไรยังไงความจำเขาไม่เปลี่ยนนะครับอะไรที่เคยตั้งค่าไว้ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นแล้วข้อดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเขาต่อ Wi-Fi ได้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปมาแล้วก็สั่งปิดสั่งเปิดตั้งเวลาอะไรทุกสิ่งอย่างภายในมือถือคุณผู้ชมได้เลยง่ายมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการประกอบดีกว่านะว่ามันจะประกอบยังไงครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูที่ตัวขาตั้งนี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชมเห็นหนอบตรงนี้เนาะ ขันมันออกมานะครับ แล้วก็ เราก็จะสามารถดึง ท่อนี้ขึ้นมาได้นะครับให้ไอ้เหล็กค้ำตรงเนี้ย มันอยู่ประมาณระนาบเดียวกับขนานกับพื้นโลกอะนะครับซึ่งจะเป็นองศาที่ขาเนี่ยกลางสุดแล้วนะครับสามารถรับน้ำหนักได้เยอะ ลมแรงๆอะไรมาอย่างเงี้ยก็ยังสามารถเอาอยู่นะแล้วเราก็ขันเอาแค่พอตึงๆก็พอนะครับไม่ต้องแน่นอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบตู้กันคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีประกับ2ชิ้นนะครับก่อนอื่น ถอดน็อตออกมาเลยนะครับรวมทั้งแหวนของเขาด้วยนะครับถอดมาก่อนเสร็จแล้วคุณผู้ชม เอาประกับตัวในเนี่ยเล็งก่อนนะให้มันตรงไปกับท่อด้านหนึ่งที่มันชี้อยู่เนี่ยจะฝั่งไหนก็ได้นะ แล้วก็ ขันไว้เอานิ้วเราเนี่ยแหละขันนะครับ ขันแค่ประคองตำแหน่งไว้ก่อนเสร็จแล้วอันบนก็ เอามาขันไว้ เอานิ้วขันเหมือนเดิมนะครับประคองตำแหน่งนะครับยังไม่ต้องแน่นนะหลังจากนั้นมาที่กล่องนะครับเปิดฝามันออกมา และดึงฝาหน้าออกก่อนนะครับดึงขึ้นตรงๆนะครับเพื่อที่เวลาเราติดตั้งมันจะได้ง่ายนะครับดูด้านหลังนะครับของกล่อง คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรูอยู่4รูนะด้านล่าง2รู แล้วก็ด้านบน2รูไอ้รูพวกนี้ จะมาร้อยเข้ากับน็อตของประกับตรงนี้นี่แหละเพื่อจะยึดให้มันอยู่ในเสาได้เลยก็ลองเทียบตำแหน่งก่อนในครั้งแรกนะครับเทียบตำแหน่งนะครับ เอารูล่างนะครับเป็นหลัก รูล่างเสียบเข้าไป แล้วก็เล็งว่าข้างบนเนี่ยมันได้ระดับหรือยัง อันนี้ผมเล็งมันต่ำไปนิดนึงผมก็ค่อยๆขยับขึ้นผมดูว่าตรงเนี้ย ค่อนโอเคละรูมันจะพอดีค่อนข้างจะพอดีพอดีนิดนึงนะครับเพื่อที่จะผมก็ไม่อยากให้อะไรมันรั่วนะเสร็จแล้วคุณผู้ชมใช้บล็อกนะครับที่ผมเตรียมไปให้นะครับขันไปเลย คราวนี้ก็ ขันก็ ประมาณ ตึงๆเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วลองเทียบตำแหน่งดูอีกรอบนะ ว่ามันพอดีจริงๆแล้วหรือยังนะ อันเนี้ยโอเคพอดีแล้ว พอดีแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ถอดมันออกมาอีกหน่อยหนึ่งก่อนเอาแหวนมาใส่นะครับแหวนรองด้านในนะครับ ตรงนี้จะช่วยในการกระจายน้ำหนักของน็อตไม่ให้กดทับนะครับ ตัวกล่องมันจะได้ไม่เสียหายนะครับ เวลาใส่ถ้ามันจะฝืดๆนิดหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับแต่ว่าขอให้รูมันค่อนข้างที่จะตรงอะ แต่อาจจะไม่ตรง 100% ก็ได้นะครับมัน จะฝืดๆนิดๆก็ไม่เป็นไร นี่ แค่นี้นี่เขาอยู่ในตำแหน่งแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมายึดน็อต4รูนะครับข้างบน2ข้างล่าง2เนี่ยนะเราก็เอาแหวนมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไป อย่างนี้ เนี่ยจะทำให้การยึดตู้ติดกับเสา มันคงยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเจาะกำแพงนะครับคุณผู้ชม ที่ผ่านมาที่ผมทำเนี่ยผมเจาะกำแพงโอ้โหบอกได้เลยว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับที่คนที่ไม่ได้มีอุปกรณ์นะครับ อ่ะเสร็จแล้วน็อตนะครับ น็อตก็มาใส่กลับเข้าไปถ้าใช้มือหมุนได้ก็เอามือหมุนเข้าไปนิดนิดนึงก่อน ใส่ไปจนกว่าจะครบ4ตัวนะคุณผู้ชมเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็เอาบล็อกอีกเหมือนเดิมนะครับ เสียบเข้าไปตรงหัวน็อตนะครับอย่างนี้ แล้วก็ขัน เนี่ย พอตึงๆเหมือนกัน เมื่อขันครบ4ตัวแล้วนะคุณผู้ชม สายตรงนี้สีแดงขั้วบวกของแบตเตอรี่เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ต่อไปให้นะครับ ซึ่งการต่อมันก็ง่ายนิดเดียวนะคุณผู้ชมก็แค่เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้ว คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า สถานะเนี่ยมันบอกแล้วนะอันเนี้ยมีแบตเตอรี่เหลืออยู่ 11.8 โวลต์นะ ตรงนี้ก็พร้อมรับสัญญาณแล้วเดี๋ยวเรามา setting กันก่อนอื่นเลยนะคุณผู้ชมใช้โทรศัพท์คุณผู้ชมนะครับมาต่อ Wi-Fi ที่คุณผู้ชมใช้อยู่ก่อนเลยพอต่อ Wi-Fi แล้วนะคุณผู้ชมไปที่ iPhone ก็ใช้เป็น App Store นะครับหรือถ้าเป็นระบบ Android ก็ไปที่ Play Store นะครับ ก็เข้าไปนะครับแล้วคุณผู้ชมก็ไปค้นหา แอปที่ชื่อว่า EV Link นะครับEV เนี่ยคือ E แล้วก็ WE นะครับแล้วก็ LINK นะครับ EV Link กด Search นะครับ คุณผู้ชมก็จะเจอ อันนี้นะครับ EV Link Smart Home โหลดเสร็จแล้วนะ ก็เปิดปึ๊บ เขาก็จะเข้าหน้าจอของเขานะครับ ทีเนี้ย ก็จะเป็นการเพิ่มอุปกรณ์นะครับให้เรากดเครื่องหมายบวกด้านล่างนะ เสร็จแล้วนะก่อนจะไปขั้นตอนต่อไปนะคุณผู้ชมมากด ที่เจ้าตัวนี้ก่อนกดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ มันจะเปลี่ยนเป็นกระพริบอย่างเงี้ย1 2 3หยุด1 2 3ก็เนี้ย เนี่ยถ้าเป็นกระพริบจังหวะอย่างเงี้ยก็คือพร้อมในการจับคู่นะครับเราก็มาแตะที่หน้าจอโทรศัพท์นะจับคู่อย่างรวดเร็ว กดเพิ่ม1อุปกรณ์นะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าจอ Wifi วงที่เราจะใช้นะครับ อันนี้ก็ Wifi ของผมกดถัดไป ทีเนี้ยเขาก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์นะครับ ก็จะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง โดยมากก็จะใช้เวลาไม่ค่อยเกิน 30 วินาทีหรอกตอนนี้ก็จะเข้ามาในหน้าจอนะ ตรงเขียนว่าเพิ่มอุปกรณ์ ชื่ออุปกรณ์เนี่ย ผมก็จะตั้งเป็น พ่นหมอก 2 แล้วกันนะ เพราะผมมีอยู่แล้วอันนึง พ่นหมอก 2 นะ เพิ่มเข้าไปในห้องไหนผมเลือกเป็น Other นะครับ เสร็จ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยตอนนี้คือจับคู่เรียบร้อยแล้ว ไฟเขาแดงค้างแล้ว นะ อันนี้เราสามารถกดปิดเปิดจากมือถือได้แล้วนะ กดเปิดนะครับพ่นหมอก 2 ปึ๊บ นี่ ทำงานแล้วนะครับ ปิดนะครับ หรือเราจะเข้าไป setting แบบละเอียดเลยก็ได้นะ กดที่ตัวเขา นี่ มีหน้าจออย่างนี้ กด นี่คือเปิดนะครับ อยู่ที่ไหนก็ได้ หรือเราจะกด manual ก็ได้นะ ตรงนี้ นี่กดปุ่ม จะติด ดับนะครับ แล้วทีเนี้ยในด้านล่างนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการทำงานอยู่ 3 แบบนะครับ ก็คือตารางเวลากดเข้าตารางเวลานะครับ กดเพิ่ม ตรงเนี้ยมันจะเป็นการทำงานแบบซ้ำๆในแต่ละวันนะครับ ขั้นแรกเนี่ยไอ้ตรงที่เขียนว่า 18 ชั่วโมง 11 นาทีอะไรตรงเนี้ย อันเนี้ยมันคือเวลาจริงนะ สังเกตว่ามันก็คือเวลาเดียวกับ เวลาของเราตอนเนี้ย ซึ่งภาษามันเพี้ยนๆหน่อย พูดง่ายๆว่าเราจะให้มันเริ่มกี่โมงสมมุติว่าผมตั้งเป็น 7 โมงเช้าแล้วกัน อันนี้มันก็จะกลายเป็น 7 ชั่วโมง แล้วก็ 0 นาทีนะ ทีนี้ในตรงที่เขียนว่าทำซ้ำๆเนี่ย เราจะสั่งให้ทำซ้ำทุกวันอะไรล่ะนะ อันนี้สมมุติว่าเราเอาวันเว้นวันก็ได้นะครับ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดบันทึก เนี่ย แล้ว action ที่จะให้ทำก็คืออะไร ก็คือเปิดอย่างนี้นะครับ เปิดตอน 7 โมง เสร็จแล้วผมก็กดบันทึก เนี่ย ตอนนี้ทุกๆ 7 โมงของวันอาทิตย์ วันอังคาร พฤหัส เสาร์ เขาจะทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เขาปิดล่ะ เรากดเพิ่มอีกนะครับ กดบวกเข้าไปอีก นะครับ แล้วก็เลือก วันเหมือนกันนะครับ ก็อาทิตย์ อังคาร พฤหัส เสาร์นะ โอเค บันทึก เสร็จแล้วเราให้ปิดตอนกี่โมง เมื่อกี้เราเปิด 7 โมงใช่ไหม แล้วก็ให้ 7 โมงสัก 15 นาที เพิ่มการดำเนินการตรงนี้ก็คือ action ของมันนั่นแหละ ก็ให้เป็นปิด อย่างนี้ แล้วก็กดบันทึก อันเนี้ยนี่คือการตั้งโปรแกรมนะครับ มันจะตั้งได้ตามวันที่เรากำหนดเลย เรารดน้ำทุกวันไหม ถ้าเราตั้งให้รดทุกวัน ก็มันก็จะรดทุกวันนะครับ ก็แค่เปลี่ยนตรงเนี้ยให้มันเป็นทุกวันเท่านั้นเอง แต่ในการตั้งตารางเวลาเนี่ยนะครับคุณผู้ชม เราสามารถเพิ่มได้ทั้งหมดเนี่ย8ครั้ง หมายความว่ามันต้องไปเปิด 1 ครั้งปิด 1 ครั้ง7โมงเช้าเปิด7โมง15ปิด อันเนี้ยก็คือเป็น 2 ครั้งแล้ว นะเราไปเปิดอีก8โมง แล้ว8โมง15ปิด อีกนะครับ ก็จะเป็น 4 แล้ว นะครับ แล้วถ้าเกิดเปิด9โมง9โมง15ปิดก็จะเป็น 6 แล้วเปิด 10โมง10โมง15นาทีปิดก็จะเป็น 8 ครั้งอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะประมาณนี้มันตั้งได้ 8 ครั้งนะ เสร็จแล้วในเรื่องของการเขียนว่าตั้งเวลาเรากดเพิ่มเข้าไป ประมาณว่าเราจะตั้งเวลาให้มัน หลังจากวินาทีเนี้ยกี่นาทีแล้ว action เป็นอย่างไร สมมุติว่า ผมตั้งแค่ 1 นาทีพอเลย 1 นาที นะครับ และการดำเนินการผมก็ให้เป็นเปิดนะเป็นเปิดอยู่แล้วนะ ผมก็บันทึก เนี่ยเดี๋ยวหลังจากเนี้ย1นาทีเขาจะเปิดนะครับ เสร็จแล้วเรา กดอีกเพิ่มอีก ผมเพิ่มเข้าไปอีก แต่คราวนี้ผมเอา 2 นาที 2 นาที และการดำเนินการผมเลือกเป็นปิด นะครับ แล้วผมก็บันทึกไป บันทึกไป นี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว6โมง16นาทีก็จะติดอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นพอ6โมง17นาทีคือเขาก็จะ action เขาก็จะปิดนะครับ อันนี้เป็นโหมดการตั้งเวลาการทำงานนะครับ แล้วก็ในโหมดสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมก็คือโหมดของการตั้งเวลาแบบ loop นะครับ คุณผู้ชมกดเข้าไป นะครับ แล้วก็ตรงระบบการทำงานแบบวน loop เนี่ยคุณผู้ชมเลือกมาเป็นทางเลือกการใช้งานนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เวลาเริ่มต้นนะครับ ว่าจะเอาเริ่มต้นตอนไหนตอนนี้6โมง24นาทีผมเอาเป็น6โมง25ผมก็บันทึก แล้วตรงเปิดนะครับ ผมก็เลือกว่าให้เปิด1นาทีพอ อย่างนี้ผมก็บันทึกนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ผมก็เลือกให้ปิดนะครับ1นาทีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้มันทำงาน1นาที แล้วก็ปิด1นาทีนะครับ เสร็จแล้วตรงบรรทัดล่างสุดที่เขียนว่าเปิดใช้งานเนี่ยผมก็ กดให้เปิดแล้วก็กดบันทึก นี่นะฮะ ทีเนี้ย ถ้าตาม เวลาที่เราตั้งไว้ก็คือมันจะทำงานตอน6โมง25นะครับ ตอนนี้6โมง25ก็จะทำงาน อย่างนี้เลยนะครับเขาก็จะทำงานไป1นาทีตามที่เราตั้งนะครับ แล้วก็ปิด1นาทีตามที่เราตั้งเช่นเดียวกัน ตรงนี้คุณผู้ชมก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะตั้งให้มันลูปทุกๆกี่นาที แต่ว่า ผมบอกเลยว่าเจ้าปั๊มแบบนี้เนี่ย ไม่ควรทำงานต่อเนื่องเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ คือแม็กซิมัมสุดและครึ่งชั่วโมง แล้วก็ ด้วยระบบของมันทั้งหมดเนี่ยได้ไฟจากโซล่ามาเก็บไว้ในแบต ถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้มันทำงานได้แบบว่า ต่อเนื่องอ่ะแบบว่า ทุกวันทุกวันทุกวันโดยที่ไม่ต้องเอาแบตไปชาร์จอะไรเลยเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เวลาโดยรวมทั้งหมดอ่ะไม่เกินวันละชั่วโมงครึ่งนะครับ คุณผู้ชมจะเปิดครั้งละกี่นาทีก็ช่างแหละแต่เวลาโดยรวมทั้งหมดอ่ะอย่าให้เกิน1ชั่วโมงครึ่งมันจะชาร์จไฟทันนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยง เครื่องไปตลอดแบบระยะยาวเลยนะครับ แล้วก็อีกนานเลยแหละกว่าที่คุณผู้ชมจะต้องมาถึงเวลาเปลี่ยนแบตพอครบลูป1นาทีคือเขาก็จะปิดอย่างนี้ สุดท้ายนะครับ คุณผู้ชมมาดูตรงที่เขียนว่ามีเฟิร์มแวร์อัปเดตเนี่ยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเจอสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาคุณผู้ชมก็แค่กดอัปเดตเข้าไปตรงจุด 3 จุดมุมบนขวานะครับ เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันปัจจุบันนะครับเขาจะเขียนว่าอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็กดอัปเดตเดี๋ยวนี้ กดยืนยัน แล้วก็เดี๋ยวเครื่องคือเขาก็จะอัปเดตอะไรของเขาไปเองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันต่อแล้วกันนะครับ ก็คือติดตั้งแผงโซล่าแล้ว ก่อนอื่นคุณผู้ชมเอาขาของมันมานะ ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ใช้น็อตจับแผงโซล่าเซลล์ชุดนี้นะ แกะมันออกมาก่อน ให้มันเหลือตัวน็อตตัวผู้นะครับ แล้วก็แหวน1ชิ้นนะครับ ตรงแป้นเนี้ยเขาจะมีรูนะครับ สอดมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดให้เข้ากับรูด้านนี้ของขานะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ เสร็จแล้วเอาแหวนประกบไป1ชิ้นนะครับ ตามด้วยน็อตอีก1ชิ้น แล้วอีกตัวหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอยู่คนละฝั่งนะ ขยับดูให้มันเข้าที่ตำแหน่งข้างกลางๆหน่อยแล้วกันนะ เสร็จแล้วก็เอาประแจตัวนี้ขันนะครับเวลาขันก็เอานิ้วเนี่ยดุลตัวน็อตตัวผู้ด้านล่างไว้หน่อยนะครับ มันจะได้ไม่หมุนตามกัน พอถึงจุดหนึ่งที่มันหมุนตามกันแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วต่อมานะครับ เราก็เตรียมน็อตหางปลานี้ไว้ คลายมันออกมาก่อน เสร็จแล้วก็นำแผงมา แผงเนี่ยเขาจะมีรูด้านข้าง ตรงนี้นะ นี่รูด้านข้าง ซึ่งเราจะเอารูเขาเนี่ยมาเสียบเข้ากับรูนี้แหละของขา ตัวขาเนี่ย ตัวกรอบขาจะอยู่ด้านนอกนะครับ เราเสียบน็อตจากด้านในร้อยออกมา นี่เสียบมาอย่างนี้ น็อตโผล่แล้วนะ แล้วก็ใช้หางปลาในการไข อันนี้เราขันแค่ให้พออยู่ไปก่อนนะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ใช้หางปลาหมุน นี่เรามาเมื่อกี้เราข้างนี้เราขันไม่แน่นเรามาขัน เอานิ้วกดมันหน่อย เนี่ย แล้วก็ขันหางปลาเข้าไป เรียบร้อยครับ แค่นี้แหละ เวลาเราตั้งองศาแล้วก็ให้องศาประมาณอย่างเงี้ย ในมุมเอียง 15 องศานะ เสร็จแล้วเราก็ขันหางปลาให้แน่นบีบไว้ ก็แค่พอตึงๆเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีหนอบด้านหลังนี้ผมให้ผู้ชมดูหน่อย ตรงเนี้ย เวลาเราบีบเข้าไปเนี่ย มันก็จะล็อกไม่ให้มันไปไหนนะครับ แค่นี้เอง ประมาณนี้นะสำหรับการติดตั้งตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราเอามันไปประจำตำแหน่ง แล้วก็ลองติดตั้งสายดู ไอ้เรื่องเสาเนี่ยนะคุณผู้ชม มันสามารถยืดได้อีกนะ คุณผู้ชมขันน็อบตรงนี้นะ ที่มันมีตัวสลักตรงเนี้ย ขันออกนะครับ แล้วก็ยืดขึ้นนะ มันจะมีรูขึ้นมานะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ยืดแค่3รูพอนะ จริงๆมันยืดได้อีกนะ4รูนะครับ5รู แต่ผมพูดจริงๆ3รูก็เพียงพอนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมก็ไม่แนะนำให้ยืดมากกว่านี้นะ3รูเนี่ยมันจะ พูดง่ายๆว่ามันจะค้ำได้ดีที่สุดนะ ไม่โยกเยกเนี่ยอ่ะผมยืด3รูแล้วแล้วผมก็ล็อก ให้แน่นอย่างนี้ ตรงนี้ สายไฟนะครับที่ผมทำให้ไป เราก็เอามาจิ้มต่อตรงนี้เลยไม่รู้เห็นไหมนี่นะสายไฟตรงนี้ผมเตรียมไว้ให้แล้ว เนี่ยผมเสียบ พึบเข้าไปเรียบร้อยเลยนี่ตรงนี้คือเขาก็แสดงสถานะว่ามีการชาร์จไฟเข้าไปในระบบแล้วนะเนี่ยมีรูปแผงแล้วก็ชาร์จไฟเข้านะ เนี่ยคือง่ายไหม เนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยเสียบเข้าไปเฉยๆเลยประมาณนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำเรื่องการ ต่อระบบน้ำมาดีกว่าครับการต่อสายนะครับจุดแรกก็แน่นอนนะครับว่าต้องมีก๊อกนะครับที่เราจะใช้งานนะครับอย่างก๊อกตรงนี้เนี่ยผมก็จะต่ออะแดปเตอร์เข้าไปก่อนนะแต่ตรงเนี้ย ตรงรูเล็กมันไม่พอนะครับ รูกลางก็ยังใหญ่ไม่พอนะเพราะฉะนั้นผมต่อรูใหญ่เลยนะครับ นี่ เอารูใหญ่เสียบเข้าไปแล้วผมก็จะขันไอ้เข็มขัดรัดตรงเนี้ยเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยใช้มือเราบิดเอาบิดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแนบสนิทนะครับเสร็จแล้วก็จะใช้หัวสำหรับเสียบสายพ่นอันนี้นะ มาขันเข้าไป ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ก็จะพร้อมแล้วต่อมานะ คุณผู้ชมต้องตัดท่อมาชิ้นหนึ่งความยาวก็เอาประมาณสัก2นิ้วแล้วกันไม่เกินนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ กดเข้าไปแค่ดันเข้าไปเฉยๆนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเสร็จแล้วก็จะเป็นกรองชิ้นนี้นะครับตรงนี้มันจะมีลูกศรนะครับทางน้ำไหลอยู่นะด้านอ้วนเนี่ยอยู่ด้านบนแล้วกันนะคุณผู้ชมก็เอามาเสียบตอนเสียบเนี่ยไอ้สลักเนี่ยไม่จำเป็นต้องไม่ต้องถอดออกอย่างนี้ก็ได้นะ คือไอ้สลักเนี่ยมีไว้ไม่ให้สายมันหลุด แต่ตอนเสียบอะดันเข้าไปได้เลยแต่ถ้าจะถอดอะคุณผู้ชมต้องถอด ไอ้สลักนี้ออกแค่นั้นเองนะครับจุดไหนที่มีสลักเวลาจะถอดต้องดึงสลักออกก่อนแค่นั้นแหละ นะเวลาจะใส่เนี่ยใส่เข้าไปได้เลย กดเข้าไปปึ๊ด เนี่ยได้แล้วนี่ก็คือก๊อกออกมานะครับผ่านเข้ากรอง แล้วก็ต่อมาเราก็จะต่อสายนะครับอันนี้ผมตัดมาไว้แล้วผมก็จะต่อไปที่เครื่องนั่นเป็นต่อเข้าทางน้ำเข้านะต่อเลยเสียบเข้าไปปึ๊บ ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะปลายสายเดี๋ยวผมจะต่อไปที่ตัวเครื่องเลยครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมปลายสายนะผมเจาะรูไว้ให้แล้วที่ตัวฐานตรงนี้ คุณผู้ชมร้อยขึ้นมานะครับ มันอาจจะฟิตนิดนึงเพราะว่าผมทำมาพอดีนะครับ นะแล้วคุณผู้ชมก็เสียบมันขึ้นไป นะมันจะตรงเข้ากับรูของตัววาล์วตัวนี้พอดีเลย เสียบเข้าไปเลยครับยัดไปให้สุด แค่นี้ เรียบร้อยนะครับนี่น้ำเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวต่อไปเป็นทางน้ำออกนะครับการเดินสายท่อน้ำออกนะครับคุณผู้ชมจะต้องถอดจุกอุดตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าผมจะอุดเอาไว้นะเพราะว่าก่อนส่งเนี่ยเราจะต้องทำการทดสอบปั๊มก่อนแล้วก็มันจะมีน้ำค้างอยู่ในเครื่องนะ ถ้าเราไม่อุดไว้เนี่ยตอนขนส่งมันก็จะเปียกนะเพราะงั้นผมจะอุดไว้อย่างนี้นะอย่าลืมถอดออกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปใช้อุดตรงปลายสายอีกทีหนึ่งปลายสายทางน้ำออกก็จะต่อเข้ากับด้านข้างตรงนี้นะครับมันจะมีรูที่ด้านข้างนะคุณผู้ชม ร้อยมันเข้าไป นะนี่มาจนถึงเข้าทางน้ำออกของตรงปั๊มนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเรียบร้อยตรงนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการต่อหัวพ่นนะครับคุณผู้ชมก็เอาสายจากท่อน้ำออกเนี่ยนะครับ
ดึงออกมาตามความยาวที่คุณผู้ชมจะใช้นะครับ เนี่ยอย่างสมมุติตรงนี้เราก็คือลากมาจุดแรกที่เราจะติดตั้งหัวพ่นนะ แล้วคุณผู้ชมก็ตัดสายนะครับ หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมก็เอาตัวหัวพ่นของเรามานะครับ ตัวนี้ นะแล้วก็เตรียม cable tie มาด้วยนะ กรณีที่คุณผู้ชมมีโครงลวดนะครับ อย่างนี้ คุณผู้ชมก็เสียบสายเข้าไปเลย อย่างนี้นะครับ มันก็แค่เสียบอย่างเดียวเนี่ยครับไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย หลังจากนั้นก็เอา cable tie นะครับ มารัดไว้ นี่เสียบแล้วก็ดึงก็แค่นี้เองนะครับสำหรับการติดตั้งหัวพ่นนะ คุณผู้ชมก็จะติดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนจะต่ออีกเส้นหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ ตัดสายมาอีกหนึ่งเส้นความยาวตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็เอามาเสียบต่อกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวปลายสายทางนู้นก็จะไปต่อกับอีกหัวหนึ่งนะ ตรงนี้ปลายสายฝั่งนี้นะ คุณผู้ชมก็เอามาต่อเข้ากับหัวพ่นในหัวที่2นะครับ อย่างนี้เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ เอา cable tie มารัดไว้ แบบนี้ครับ เนี่ยแค่นี้เอง ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอเส้นต่อไปเราก็เอา ท่อมาต่ออีกนะครับ นี่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ ได้เลยเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ต่อโครงลวดแบบนี้ไว้ล่ะ จะสามารถ แขวนหัวพ่นไว้ได้หรือเปล่านะ ตัวมันเองสามารถรับน้ำหนักตัวมันเองได้เลยหรือเปล่านะ ต่อเฉพาะสายของมันเลยเดี๋ยวผมให้ดูเลยชัดๆ ตรงนี้ก็คือเป็นสายที่ผมต่อแบบไม่มีโครงลวดรับเลยนะ นี่คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นสายของมันเปล่าๆเลย เพียงแต่ว่าจุดที่ต้องเน้นนะครับก็คือ อันนี้ผมต่อในความยาวไม่เกิน3เมตรนะครับ เนี่ยตรงนี้ไม่เกิน3เมตร แล้วก็ในทาง หัวท้ายนะครับ ตรงติดกับเสาเนี่ยผมก็จะค่อนข้างจะรั้งสายไว้ให้แน่นหน่อย มันจะได้ตึงขึ้นนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้ใส่ใจเรื่องที่ว่ามันจะตกท้องช้างไหม ก็คงจะไม่เป็นประเด็นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าจะติดตั้งกันยังไงนะ แต่แม้ว่าคุณผู้ชมจะติดตั้งยังไงก็แล้วแต่นะครับ ในจุดสุดท้ายนี้นะ คุณผู้ชมอย่าลืมเอาจุกอุดนะที่ถอดออกมาเนี่ย ก็เอามาใส่ไว้ อุดปลายสายสุดท้ายไว้อย่างนี้นะครับ น้ำมันจะได้ไม่รั่วนะครับ
เดี๋ยวผมเปิดให้คุณผู้ชมดูเลยนะ จะใช้ไหนจากมือถือไหมกดเปิด ปึ๊บนะครับน้ำเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับผ่านปั๊มนะครับส่งไปก็จะเห็นได้ว่าหัวพ่นทุกหัวนะครับอันนี้ผมติดไว้ทั้งหมด20หัวพ่นเนาะตามเซตนะครับ มันก็จะพ่นออกมาได้อย่างนี้เลย ทุกอันพ่นมาได้หมดเลยนะนี่ พ่นมาอย่างนี้ได้เลย ก็จะตามนี้นะ คือทุกหัวทำงานได้นะครับคุณผู้ชมได้ไปก็คือจะทำงานอย่างนี้ได้หมดมันจะพ่นมาเป็นฝอยอย่างนี้ได้เลยนะครับ มีหนำซ้ำคุณผู้ชมผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่ง ไอ้20 หัวพ่นเนี่ยคือผมต่อให้เป็นแบบมาตรฐานเฉยๆนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันต่อได้มากกว่านั้น คุณผู้ชมมาดูตรงนี้ผมอ่ะมีแอบต่อไปอีกนะ ต่อเพื่อรดน้ำต้นไม้ของผมนี่ไงตรงนี้ ไอ้ที่แขวนๆอยู่เนี่ยคือผมทำโชว์เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆว่ามันพ่นได้20 หัวจริง แต่ไอ้ข้างล่างนะครับ ผมพ่นให้กับต้นข้าวโพดของผมด้วยตรงนี้ ข้างล่างเนี่ยผมต่อไว้อีก20 หัวนะคุณผู้ชม รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จงานเนี่ยนี่คือทั้งหมด40 หัวพ่นนะครับมันสามารถทำงานได้เต็มที่ด้วยตอนนี้ผมการันตีที่หัวเบอร์4ผมทำให้ได้40 หัวแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้คุณผู้ชมเป็นไง คิดว่ามันยากไหมในการประกอบงานตัวนี้นะครับคือแทบไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยไอ้ฝานี่อ่ะนี่เมื่อกี้เราทำเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะฝานี่ พอเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็แค่เอามันมาปิดไว้ เสียบนี่ ปิด เรียบร้อยนะครับกันน้ำกันฝนได้เลยนะง่ายๆนะครับแล้วเสียงก็ไม่ดังด้วยนะครั้งแรกกับผมต่อติดกำแพงเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหมันไม่ซอฟเสียงเลยเสียงมันดังมาก นะแต่ว่าตอนนี้พออยู่ในตู้ติดกระเสามั่นคงแข็งแรง เงียบทำงานดีนะครับคุณผู้ชมจะใช้รดน้ำต้นไม้นะครับ20 หัวพ่นเนี่ยยังไงซะรองรับพื้นที่5 ตารางเมตรได้อยู่แล้วในการที่จะพ่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขยายไปถึง40 หัวพ่นก็นั่นแหละ10 ตารางเมตรครอบคลุมได้แน่นอนสำหรับการรดน้ำต้นไม้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การใช้งานเครื่องพ่นหมอกรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติของเรานะครับตัวจบจบจบจริงไหมคุณผู้ชมดูเอาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรติดตั้งเองก็ง่ายนะครับไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มอีกแล้วควบคุมผ่านแอปได้ตั้งเวลาได้ทุกอย่างนะครับการซ่อมบำรุงก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับนานไปนั่นแหละไป2 ปีนั่นแหละแบตเสื่อมค่อยว่ากันซื้อแบตมาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็ติดต่อมาตามช่องทางที่เราจะขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับเราก็จะบอกไว้นะทั้งช่องทางติดต่อแล้วก็เรื่องของราคาจำหน่ายนะ ผมรับรองเลยว่าราคาที่คุณผู้ชมจะได้ไปเนี่ย ไม่แพงแน่เอาเป็นว่า ไม่สูงกว่าที่คุณผู้ชมจะไปซื้อแต่ละชิ้นส่วนมาประกอบเองก็แล้วกันนะคุณผู้ชมซื้อของผมไปเนี่ยเหมือนกับผมประกอบให้คุณผู้ชมฟรีเลยดีกว่านะสนใจก็สั่งมานะครับช่องทางด้านล่างนี้แล้วก็มาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าละกันวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ